พาเล่นหิมะ หลงเหลือ เขาเอาลูกอันนี้มาแขวนโตนอันโตนสน อยู่ในป่าพี่น้อง <laughs> เห็นบ่ <laughs> สวยงามเนาะ ผู้ใดผู้นี้ เอาไอ้ลูกอันนี้มาแขวนไว้ เข้าท่าตัวละ บรรยากาศ สุขสันต์วันคริสต์มาสพี่น้องจ๋าอยู่ในป่า <laughs> ดูสิเขาเอามาแขวนไว้ สวยดีเนาะ ป้าพรกราบสวัสดี พี่น้องชาวไทยชาวฝรั่งชาวสปป.ลาวอยู่มุมใดของโลก ป้าพรก็กราบงามๆสวัสดีด้วยจ้าเด้อในวันดีๆเนาะจ้าวันหยุด สุขสันต์วันคริสต์มาสเด้อจ้าทั่วโลกสุขภาพแข็งแรง เข้าทานเนาะเพิ่นเอามาแขวนไว้ เอ้ยน่ารักน่ารัก เกาะสวยดีนะ เห็นไหม เอ้ยพี่น้อง ป่าที่สั้นเริ่มแข็งอะ <laughs> ดูดิ ปูด อยากจะ คนพาหมามา โอ้ย สูบอากาศ ซ้ายเห็ดหูหนูอยู่ทางใด <laughs> โอ้ย ตั้งแต่หน้าร้อน สวยงาม คุยน้ำล่า อันนี้ก็แฝนไว้ให้นกนะ นี่ ตามป่าตามนี่ เขาเจ้าแฝนให้นกไปกิน หน้าหนาวนกสิหากินยากลำบากพี่น้อง เห็นไหม เขาน่ารักดูเป็นรูปหัวใจด้วยนะ <laughs> อาหารนกพี่น้อง ป้าทำมือถือตกอ่ะ ได้ของขวัญเมื่อวาน พี่น้องจ๋ามือถือป้า เห็ดอะไรนี่ อ๋อ นี่ไง <laughs> ติดไฟแล้วบาดนี้แจ้งสว่างนิรันดรเลย เมนูอีหยังเอ่ย เห็นไหม วันนี้ป้าจะมาหมกหม้อ หมกหน่อไม้ในหม้อเนาะจ้ะเนาะ ป้าไม่มีหมูสับ เอ้ย ไม่มีหมู หมูสามชั้น ป้าก็สิใส่หมูนี่ละจ้ะ เครื่องปรุงป้าตำเรียบร้อยแล้ว ใส่หอม หอมใส่ทีหลังก็ได้พี่น้อง มันสิกระเด็น พริกแห้ง พริกแห้ง ข่าอ่อน กระเทียม ตะไคร้ ตำไปพี่น้องหอมหอม นี่ก็ต้นหอม ใบมะกรูด ลูกโดด โอ้ย เห็ด เห็ดพี่น้อง เห็ด นี่เห็ดสองอย่างเลย ป้าสิใส่ มันสิอันนี้ซะก่อน ว้าย ไปย่างป่าบางหันได้เห็ดมาพี่น้อง ให้สิมาหมกหน่อไม้ <laughs> ไปย่างป่า โอ้ย บ่แม่นเด้อ ไปย่างป่า อันนี้ได้มาจากอันร้านไทยเพิ่น ป้ามาใส่ตู้เย็นไว้ โอ้ย ตำข้าวเบียร์หลายไปแล้วป้าก็สิขวดออกแหน่จักหน่อยนะจ๊ะเนาะ ใส่ลงไป ใส่หลายบ่มักเผ็ดก็จะใส่หลายเนาะจ้ะเนาะ ประมาณนี้ น้ำปลาร้า 2 ทัพพีบ่เพิ่นว่า เบิ่งกันนะ น้ำปลาร้าพี่น้อง ว้าว แซ่บคัก น้ำปลาร้าต้มแล้วเรียบร้อย น้ำปลาร้าสำเร็จแล้วจ้ะ ป้าก็เอามาใส่เลย คลุกให้เข้ากัน แล้วก็จะใส่นี่เลย เห็ด คนชอบเห็ด คลุกไปเลยพี่น้อง ชิมเบิ่ง หอมใส่ไปเลย ลูกโดดไว้ทีหลัง หมูสามชั้นบ่มีก็ใส่หมูธรรมดา โอ้ย พี่น้องจ๋า หมกหม้อ หมกหม้อป้าพร ป๊าด มันสิแซ่บหลายแท้เนาะบาดนี้ เห็นบ่ เครื่องปรุงเฮาหลาย ก็เพิ่มเติมได้เลยพี่น้องเอ้ย ป้าว่า เพิ่มเติมทีหลังได้ ปลาแดกปลาร้าบ่พอ หรือว่าเครื่องปรุงข้าวเบียร์ ใส่ข้าวเบียร์อีกก่อน เบียร์สักสองช้อน <coughs> เหนียวแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ คลุกไปเลยพี่น้อง คลุก บ่มีอันผักอีตู่ ว้าย ผักอีตู่บ่มีก็ใส่หม้อลงไปเลยจ้ะ เทลงไป เครื่องปรุงทุกอย่างเทลงนี่เบิด ว้าว เนี่ย คนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันสิไหม้ก้นหม้อเนาะจ้ะเนาะ มันสิไหม้ข้าวเบียร์หั่นน่ะ เห็นบ่ ข้าวเบียร์ ว้าย เห็ดพี่น้อง ว้าย พุ้นน่ะ หมกหม้อแซ่บ ข้าวเหนียวเนาะ โอ้ย เป็นจั่งใดล่ะหมู่เจ้าว่า หน้าตา พุ้นแล้วเพิ่น โอ้ย เสียดายบ่มีข้าวเหนียวนะพี่น้องเนาะ พอดี ใส่เลย สำบายดีสุผู้สุคนนะจ๊ะเด้อ มายามใดก็โชว์ความงาม ความแซ่บ มาหมกหน่อไม้พี่น้อง ข้าวเหนียวเนาะ เสียดายบ่มีข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย ไปกินให้แซ่บๆนัวๆกันเนาะจ้ะเนาะ